ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือจะมาจัดกิจกรรมรอบสองรอบนี้จะเป็นรอบเล็กนะคะ เพราะว่าความจริงเนี่ยเราจะรอให้คน subscribe เราแบบครบ หนึ่งร้อย แล้วจะจัดแล้วรอให้ถึง สองร้อย subscribe แล้วมาจับฉลากแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ คือตอนนี้มีคน subscribe เราหกสิบ คนนะคะ เราก็จะจัดกิจกรรมก็คือจัดของแจกคือทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรางวัลเดียวนะคะ นี่เราจับจริง ๆ แจกจริง ๆนะคะ รอบสุดรอบเก่าเราก็แจกจริง ๆนะคะ แต่รอบเก่านี่จะส่งแบบรทบนะคะ รอบนี้จะเป็น อี เอ็ม เอส แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ก็ขอไม่ส่งแบบนั้นแบบนี้นะ เราจะไปให้ที่โรงเรียนเลยนะคะ ก็กติกาก็อ่ามีของรางวัลดังนี้นะคะ ขอไม่ให้ดูไกลนะ ก็นี่เป็นน้ำยาทำสลามนะคะ สีเทา ถ้าออกมาจะได้เป็นสีเทาเราก็ทำได้จริง ๆนะคะ ก็กติกานี้คือรางวัลเดียวไม่มีตัวสำรอง โอเค กติกาคือหนึ่งเม้นชื่อค่ะสองก็ชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นสอง ไอ ดี ไลน์ สามกด subscribe ถ้าไม่กดนะคะ เราสามารถตรวจได้นะคะ ถ้าไม่กดเราจะถือว่าตัดออกเลยนะคะ ส่วนจับฉลากก็คน subscribe ครบ หนึ่งร้อย คนนะคะ หนึ่งร้อย เป๊ะๆเราจะจัดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้จัดแบบลืมจัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไปทักแชทในไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าเราลืมดูแบบคน subscribe อะไรอย่างงี้เนาะ ก็สามารถคุยได้เพราะเราเป็นคน friendly ดีนะคะ ก็แจกของดังนี้เลยนะ บอกแล้วเมนชื่ออายุ โอ้ไม่ใช่ เมนชื่อกับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็กด sub แค่นี้ค่ะ แต่ถ้าอยากได้สองสิทธิ์นะคะ ก็เมนชื่อ ไอ ดี ไลน์ โปรโมท แล้วก็กด sub คือเพิ่มโปรโมทมานะคะ ก็จะได้เพิ่มหนึ่งสิทธิ์เลย โอเคค่ะ ใครไม่เข้าใจดูที่ description box เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย